กลับมา Talkative กันต่อไปนะฮะเรากำลังคุยกันถึงเรื่องประเด็นในแง่ของการของใหม่กับของเก่าจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าท่านผู้ชมที่อยู่บ้านตึกแถวเดิมๆเก่าๆหรืออะไรต่างๆหรือมีห้องแถวเรือนแถวไม้ริมน้ำหรืออะไรต่างๆอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะไปอยู่ที่อื่น
ครับ อืม อืม
ตึกเราอาคารเราบ้านเรือนเราเนี่ยมีศักยภาพทั้งนั้นนะฮะ
อืมในเรื่องราวของการใช้ในเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
ในเรื่องของบริบทในเรื่องของที่มาของชุมชนอะไรต่างๆนี้
อืม
เอามาเป็นกลไกในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนของตัวเองตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า
โอ้ ครับ
มีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในบ้านเราเลยอาจารย์ก๊อฟ
ครับ ตรงนี้สำคัญนะผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วจุดแข็งบ้านเราก็คือวัฒนธรรม
ครับ ถูกต้อง
นะฮะหรืออะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาเที่ยวบ้านเราฝรั่งเข้ามาเนี่ยเขาอยากเห็นบ้านเรือนไม้ริมน้ำอะไรเก่าๆหรืออะไรต่างๆ
ครับ อืม สิ่งที่เขาไม่มีนะฮะท่านผู้ชมฮะเขาไม่อยากเห็นไอ้ตึกกระจกอะไรต่างๆเหล่านี้แบบที่ในประเทศเขามีหรอกฮะ
เออ ครับ ครับ เออ
เขาอยากเห็นที่เขาไม่เคยเห็นนะฮะตรงนี้เป็นจุดขายสำคัญเพราะนั้นเนี่ยพยายามให้ความสำคัญในประเด็นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นชุมชนในกรุงเทพ
ครับ ใช่ ครับ อืม
หรือในภูมิภาคเองก็ตามที่มีความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยอยากส่งเสริมนะครับตรงนี้
ครับ และบางทีต้องบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งนะฮะ
ครับ
ถ้าเราผนวกสิ่งเหล่านี้การท่องเที่ยว
อืม อืม
วัฒนธรรมนะฮะไปกับการที่เออเราเป็นหน่วยย่อยเล็กๆไอ้พวกนี้ก็น่าสนใจ
ครับ จริงๆแล้วครับ
ผมมีโครงการหนึ่งน่าสนใจมาก
อืม
ผมว่าท่านผู้ชมหลายคนนะเป้าหมายในชีวิตอาจารย์แปงด้วยผมด้วยก็อาจจะมีแวบๆเข้ามาว่า
ว่า
อยากเป็นเจ้าของรีสอร์ทเล็กๆเอานะเล็กๆนะไม่ต้องมีคิดใหญ่
เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าก็อย่างน้อยก็
ครับ
มีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะมีนักท่องเที่ยวมีอย่างเงี้ยก็ไม่ว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็นอนไปนอนรอไปแล้วเดี๋ยวก็
อ่า ครับ ครับ อยู่ในที่สบายๆด้วยเออ
เออสบายๆสวยๆงามๆด้วยนะแล้วก็มีคนเอาเงินมาให้เราทุกวันเนี่ยใครจะมีความสุขมากกว่านี้อีกแล้ว
ครับ อืม ผมว่านี่คือแนวคิดที่ท่านผู้ชมทางบ้านก็รู้สึกว่าเอ้ยบั้นปลายชีวิตอยากมีอะไรแบบนั้นเล็กๆนะทำไปเรื่อยๆมีความสุขหรืออะไรต่างๆแต่พอมาคำนวณราคา
อืม อ่า อื ม อืม
ท่านผู้ชมลองคิดดูสมมติอยากมีรีสอร์ทนะฮะที่ทะเลที่แถวติดทะเลหรือว่าภูเขาก็ได้นะ
โอ้โหนี่เรื่องที่ดินมาแล้วนะฮะ
มานะฮะขนาดมาแล้วถึงแม้เราจะเอาเล็กๆนะผมว่านะ
ผมว่า
ผมว่าต้องมีอ่ะหลักแบบหลายล้านอ่ะเออแค่ค่าที่ดินนะท่านผู้ชม
อืม ห้าล้านสิบล้านต้องมีนะอืม
ห้าล้านสิบล้านต้องมีและในแง่สมมุติเราสร้างสิ่งปลูกสร้าง
อืม
สร้างงานสถาปัตยกรรมดีๆสวยๆหรืออะไรต่างๆ
เอาสักกี่ห้องดีอาจารย์ก๊อฟ
เอาสักสิบห้องพออ่า
โอ้โหสิบห้องสิบห้องห้องหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
สักสามสิบตารางเมตรยี่สิบตารางเมตรก็แล้วกันนะเล็กๆนะฮะเป็นรีสอร์ทเล็กๆเฉพาะตัวที่พักนี่ก็
อ่า ครับ อืม ครับ
สองร้อยตารางเมตร
อืม
ยังไม่รวมในเรื่องของ Facility
ครับ อื่นๆร้านนาร้านทานข้าวหรืออะไรต่างๆอะไรก็ว่าไป
อื่นๆ ล็อบบ้งล็อบบี้นะครับห้องนงห้องน้ำอุปกรณ์ในการให้บริการต่างๆเหล่านี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเสริมเติมเข้าไปบวกบวกเข้าไปอีกนี่ผมว่าต้องมีอาจจะใกล้ๆหลักพันตารางเมตรนะ
อืม ครับ อืม ครับ เออใช่
และคูณค่าก่อสร้างเข้าไป
ค่าก่อสร้างไปนะก็
ตารางเมตรละ สองหมื่น อ่ะคูณเข้าไป
โอ้โหลองคิดดูท่านผู้ชมก็ต้องมีเบาๆนะผมพูดตรงนะยี่สิบล้านสามสิบล้าน
บวกค่าที่ด้วย
บวกค่าที่ด้วย
อ่ะสามสิบล้านโอ้โห
เออ สามสิบล้าน
สักห้าแสนนี่ยังหาลำบากเลยนะท่านผู้ชมฮะ
ผมไปเจอผมไปเจอแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งทำให้ผมเปลี่ยนกระบวนคิดเลยท่านผู้ชม
ครับ อืม
เนี่ยการที่เราเอาเห็นคุณค่าของเก่ากับของใหม่
อืม
ท่านผู้ชมคงคิดว่าผมคิดว่าเอาตึกเก่ามาทำเป็นโรงแรมไหมมันมันมากกว่านั้น
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราคิดว่าโรงแรมเนี่ยมันควรจะมีร้านมีห้องพัก
อืม อืม
ใช่ไหมฮะมันควรจะมีตัวล็อบบี้ห้องอาหารหรืออะไรต่างๆคือมันมันเยอะไปหมดเลยไงแล้วถ้าเราไปก่อสร้างท่านผู้ชมนี่ยังไม่รวมถึงนะว่าเราจะเราจะจัดการมันยังไงนะ
ห้องอาหาร ห้องอาหารนี่ต้องมีนะ อืม
operate มันยังไงนะเช่นสมมติถ้าเรามีห้องอาหารปุ๊บ
อืม อืม
เชฟเป็นใคร
ถูกต้อง
ใครจะมาทำ
แม่บ้านคนทำความสะอาดอะไรต่างๆนี้ยังไม่รวมกับไอ้คนที่ต้องมาดูแลห้องพักอะไรต่างๆนี่นะ
โอ้โหตายท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมไปดูที่นี่เลยบางหลวงเฮาส์นี่
ครับ บางหลวงครับนี่อยู่ตรงไหนฮะอาจารย์ก๊อฟ
บางหลวงเฮาส์อยู่ที่คลองบางหลวง
ของบางหลวง
การเป็นเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทเล็กๆด้วยการที่มีเงินตั้งต้นล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้ ทำได้ด้วยเหรอนี่เมื่อกี้เราคุยกันไปนี่มันหลักสามสิบล้านนี่อาจารย์ก๊อฟจะเป็นหลอกท่านผู้ชมหรือเปล่าเนี่ย
เออ สามสิบล้าน เออกำลังบอกท่านผู้ชมว่านี่แหละคือแนวคิดที่เราคุยกันมาว่าเก่าใหม่รวมกันได้ไหม
เฮ้ยมันจะทำได้เหรอ
มันเกิดจาก มุมมองนะฮะของทางเจ้าของนะฮะซึ่งเป็นสถาปนิกด้วย
ฮะ หืม
แล้วก็อยู่ผมชอบมากเพราะอะไรเพราะว่าบ้านคุณคุณแม่เนี่ยอยู่ที่คลองบางหลวงอยู่แล้ว
อืม โอ้โหนี่เรียกว่าเป็นชุมชนดั้งเดิมของกรุงเทพเลยนะฮะเริ่มมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
อ่าใช่ฮะ เออ มีเรือหางยงหางยาวผ่านหรืออะไรต่างๆและชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันในแง่ของการทำให้เกิดการท่องเที่ยว
อ่า อืมอืม สร้างชุมชนเข้มแข็งอืม
ใช่ฮะ มีนะฮะบ้านศิลปินหรืออะไรต่างๆเข้ามามีแหล่งท่องเที่ยวคุณผู้ชมสามารถไปชมได้แบบวันเดียวอ่าวันเดียวกำลังดีเลย
อื ม มีอาหารอร่อยอะไรต่างๆนี้มีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอยู่ในชุมชนตรงนี้
อ่า ครับ ซึ่งร้านเนี่ยนะอย่างที่บอกร้านคุณแม่เนี่ยก็ทำเป็นเหมือนขายของที่ระลึกมีขายผ้ามีขายอะไรต่างๆดูไปดูมาเออเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้าง
ฮะ ครับ อืม อืม
ตอนแรกไม่เยอะนะท่านผู้ชมเริ่มมีเข้ามาบ้างคุณไม้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าให้ประสบการณ์เพิ่มเติมเข้าไปอีกก็คือ
อืม ครับ
การมานอนสักคืนหนึ่ง
อ่า
แล้วตอนเช้าได้ใส่บาตร
อืม
ได้ใช้ชีวิตในชุมชน
ผูกเรื่องราวทางวัฒนธรรมเข้าไปนะฮะ
เออ มันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะก็เลยทำลองหาบ้านบ้านเก่าแถวริมน้ำอ่ะ
อืม อ่าริมน้ำนะฮะ
ที่มีอยู่แล้วนะเป็นห้องเล็กๆสองห้องแล้วก็มามาพัฒนามาปรับปรุงหรืออะไรต่างๆสร้าง
อืม มาดัดแปลงปรับปรุงนิดหน่อยไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะฮะกลายเป็นห้องพัก
ก่อสร้างเป็นห้องพัก
อืม
สองห้องเท่านั้นเองท่านผู้ชม
คือมีแต่ห้องพักล้วนๆเลย
มีแต่ห้องพัก
เอาแล้วอย่างนี้พวกนักท่องเที่ยวที่มาก็จะไปกินข้าวอะไรตรงไหนอาจารย์ก๊อฟ
ครับ คือหลายคนเมื่อกี้เราคุยกันถึงกรอบการมีโรงแรมต้องมีห้องอาหารหรืออะไรต่างๆแต่นี่ผมถามหน่อยท่านผู้ชม
อืม อืม อ่าเออ
อาหารในชุมชนอร่อยไหมเออ
อร่อยสิ
เขามีผัดไทยเจ้าเด่นมีอาหารของข้าวหวานหรืออะไรในชุมชน
เอ อข้าวราดแกงขนมหวานอะไรต่างๆวันนี้นะ
อ้าวถ้าคิดอย่างนี้ของในชุมชนอร่อยนะท่านผู้ชมคำถามคือแล้วเราจะไปสร้างห้องอาหารทำแมวอะไรล่ะเออ
เออเว้ย
ใช่ไหมฮะ
อื
เพราะนั้น
ม
ห้องอาหารหรืออะไรต่างๆก็เป็นส่วนองค์ประกอบที่อยู่ในชุมชนได้
อาศัยบริบทของชุมชนนี่แหละ
แล้วเกิดอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมพอเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะมีห้องพักที่เขาทำอย่างเดียวนะเพื่อให้พักนะฮะ
อืม ครับ อืม อืม
แล้วไปทานข้าวในชุมชนกันมันเกิดการเอื้อของเศรษฐกิจในชุมชน
อืม อืม เออหลัก
มันมันไม่ใช่แบบรวยคนเดียวอ่ะ
หลักการนี้เนี่ยฝรั่งเรียกว่า
เออ
win-win strategy เลยนะอาจารย์ก๊อฟคือชนะร่วมกันชนะเหมือนกันนะฮะคือต่างคนต่างได้ไม่มีใครเสียนะฮะเราสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาแต่ไม่ได้ไปทำลายธุรกิจของชุมชนเดิมแม้แต่น้อยแต่กลับส่งเสริมให้การค้าขายเขาดีขึ้นไปอีกนะฮะ
ใช่ฮะเออ ครับ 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 อืม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่าบรรยากาศตอนที่ผมไปเยี่ยมเนี่ยนะ
อืม ครับ
เราก็เข้าไปเดินในชุมชนเป็นทางเดินไม้ริมน้ำฮะแล้วก็มีเรือเป็ดพะโล้ไอติมกะทิก๋วยเตี๋ยวเรือ
อื ม อื ม พายมาขายกันเลยทีเดียวนะฮะ
โหท่านผู้ชมอยู่บนโป๊ะนั่นนะดีไม่ดีนะนั่งกันได้ค่อนวัน
อืม กินทั้งวัน
กินไปเรือมาโบกโบกโบกอย่างนี้นะหรืออะไรต่างๆพอเดินถัดจากนั้นไปนะฮะมีของขายซึ่งชาวบ้านแถวนั้นก็เอาของเป็น
เออ ครับ อืม
souvenir มีทั้งทำเองนะ
homemade homemade
homemade มีทั้งโอเคไปรับมาใกล้เคียงมาแล้วก็มาขายเกิดเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
อืม อืม
มีผมผมเดินถัดไปหน่อยนะเราจะไปเจอมีศิลปิน
ครับ
ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเนี่ยมาหาที่วาดรูปเขาก็เลยืเปิด
อ ม
ที่พักนะพร้อมกับมีที่วาดรูปหรืออะไร
อืม สอนวาดรูปไปด้วย
สอนวาดรูปรับวาดรูปเลยฮะเข้ามาสเก็ตเร็วๆหรืออะไรต่างๆและเลยไปที่บ้านศิลปินที่มีการหัดโขนให้เด็ก
อืมอืม อืม ครับ อืม
แล้วก็มี performance มีอะไรต่างๆเสาร์อาทิตย์ไปได้ท่านผู้ชม
ครับ อืม
คลองบางหลวงเออื
อ ม
มันเกิดกิจกรรมแล้วท้ายที่สุดนะพอเราใช้และเริ่มแดดร่มลมตกทานข้าวแถวนั้นกับข้าวอร่อยมาก
ครับ คือเรียกได้ว่าทานกันได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันนะฮะ
ครับ เสร็จแล้วเข้าห้องพักเออ
อืม
เป็นไงท่านผู้ชมนี่คือวิธีการที่เรามองในการอยู่ร่วม ตึกเก่าอาคารเก่าผมพูดตรงๆนะบางที ถ้าริมคลองแบบนี้บางทีมันมันทั่วไปมากอ่ะ
อืม อืม
เราเห็นในคลองคูคลองต่างๆเยอะแยะแต่เราทำให้การท่องเที่ยวเกิดมูลค่าด้วยวัฒนธรรมด้วยบ้านเรือนได้
และ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการลงทุน
ครับ
เราไม่ได้ลงทุนเยอะ
อืม
นะฮะแล้วประการที่สองคือเราไม่ได้ไปทำลายสภาพแวดล้อมของชุมชนเดิม
ครับ ครับ
ลองนึกนะฮะว่าเราอยากเกิดอยากจะทำรีสอร์ทอะไรอลังการคือสมมุติว่าเราตังค์เยอะอาจารย์ก๊อฟ
ผมเคยเห็นที่อัมพวาเคสนี้เลย
เออ เนี่ยเราจะไปปลูกตึกสักแปดชั้นริมน้ำกันเลยทีเดียวตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เออ อ่า นี่ฮะมัน
กับชุมชนเดิม
ต้องบอกก่อนว่าบางครั้งนะผมรู้นะว่าในทุนบางทีเนี่ยเจตนาดีอยากเอาความเจริญเข้าไปหรืออะไรต่างๆอยากเอาความโรมันเข้าไปแถวอัมพวา
อืม ครับ อืมอืม ครับ
แต่ประเด็นคือต้องเข้าใจก่อน
มันเกี่ยวกันตรงไหนฮะ
มันมันอาจจะเป็น
แถวแถวนั้นมีชาวโรมันอยู่หรือไงฮะ
มันเป็นเรื่องรสนิยมเออที่อาจจะอาจจะชอบชาวโรมันเออ
หรือว่าชาวโรมันมีต้นกำเนิดมาจากอัมพวาฮะอาจารย์ครับ
<laughs> ไม่น่านะเพราะฉะนั้นนี่คือคนที่ไปเที่ยวนะท่านผู้ชมเขาอยากไปสัมผัสท้องถิ่น
ครับ
ความเป็นความเป็นชาวบ้านเอ
อ่า
อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้รู้ว่าเออจริงๆเราจะทำอะไร
จุดขายของเราคืออะไรอืม
จุดขายคืออะไรและเราเอาบ้านเก่านั้นมารีโนเวทกันได้อย่างไรบ้างนี่อันนี้สำคัญแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันรู้สึกว่าเขามีธีมห้องด้วยนะอาจารย์แปงมี
ครับ ครับผม อืม มีสองห้องนี้เลยยังมีธีมอีกแล้วฮะ
มี มีธีมคือคนละคนละแบบไงคือถ้ามาพักนะครั้งแรกนะท่านผู้ชมมานอนห้องนี้แล้วก็สามารถมานอนอีกห้องหนึ่ง
อืม
ในเดือนถัดไปได้เอื
อ
อ
ม
มีธีมรู้สึกเป็นออกเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อื
ห้องหนึ่งเป็นผู้หญิงห้องหนึ่งเป็นผู้ชายตกแต่งต่างกัน
ม อืมน่าสนใจนะฮะถ้ายิ่งถ้าเกิดว่ามีผู้ชายนอนรออยู่ในห้องนี้ยิ่งดีเลยนะฮะ
น่า น่าไปนอนไหมฮะ ฮะ โอ้โหนะ
<laughs> จะจะได้ไปคุยกันในเรื่องของการออกแบบนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะแล้วก็ติดริมน้ำนะฮะเอาขาหย่อนคลองหรืออะไรต่างๆมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วนะจริงๆไอการลงทุนที่มากมาย
ครับ ครับ
การทำรีสอร์ทที่โอ้โหอำนวยความสะดวกครบถ้วน
อลังการงานสร้าง
บางทีนะท่านผู้ชมเราพอเราเรารู้สึกว่าจริงๆประสบการณ์เหล่านั้นก็ก็ก็อาจจะดีในในรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม
แต่จริงความเป็นพื้นบ้านความอยู่เก่ากับใหม่อยู่ด้วยกันผมว่ามันก็น่าสนใจ
อืม ใช่ครับ
และท้ายสุดลงทุนถูกมากเออลองเอาโมเดลนี้ไปขยับขยายทำให้แต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนมีการพัฒนาด้านนี้ขึ้น
อืม ผมว่าตรงนี้เนี่ยทำได้ทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในตามหัวเมืองต่างจังหวัดที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าในเรื่องของกระแส
ครับ ครับ
เอ อี ซี เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเชียงใหม่อุดรหนองคายอะไรต่างๆนี้เนี่ยผมว่าเนี่ยอย่าลืมเลยนะที่จะเอาอาคารเก่าๆท่านมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจขึ้นมา
ครับ อืม ครับ และท่านผู้ชมผมต้องบอกเลยบางทีเราดูเราดูแล้วรู้สึกอู้มันใหญ่ไง
ครับ
ชุมชนเราจะดึงนักท่องเที่ยวได้ยังไงชาวต่างชาติแล้วเราจะไปที่ไหนผมพูดตรงๆนะชาวต่างชาติเดี๋ยวก่อนก็ได้
อืม อืม
โปรโมทกันเองให้ไทยเที่ยวไทยเนี่ยแหละ
อืม อืม
และคลองบางหลวงจากเดิมนะท่านผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วการท่องเที่ยวไม่มีเลยเริ่มซา
ครับ
แล้ว
อืม
เป็นคนที่อยู่ภายนอกชุมชนบ้านศิลปินเข้ามาปลุกกับคนในชุมชนว่าเฮ้ยเราตกลงจะทำเรื่องการท่องเที่ยวเข้ามาไหมเพิ่มรายได้หรืออะไรต่างๆและท้ายที่สุดคึกคักขึ้นมาจาก
อืม ทำให้เกิดการคึกคักขึ้นมา อืม
คนภายนอกกับคนภายในชุมชนร่วมกันในห้าปีสิบปีนี้เองเออ
อืม อืม นะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเลยนะฮะวิธีคิดตรงนี้
นะเพราะฉะนั้น นะ เดี๋ยวช่วงหน้าเมื่อกี้เราเห็นหลากหลายมุมนะฮะเห็นชุมชนการอยู่ร่วมกับชุมชนบ้านเก่าเรือนแถวริมน้ำหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูพวกตึกเก่ากันบ้างดีกว่า
ครับ ไปดูวิธีการออกแบบกันเลย
อาคารพาณิชย์แล้วไปดูวิธีการออกแบบเลยครับพักสักครู่ครับ
อ่า อืม
ให้ชมนะครับในแบบของจิตขาวกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาทายกันว่าเมื่อจิตขาวเนี่ยใส่เข้าไปแล้วครอบงำในร่างกายแล้วจะแสดงเป็นอารมณ์อะไรออกมา สไลเอ้ย ดีนะมันมันยังมาแค่สไลเฮโยดีมันดีมันไม่ไปกลางนำด้วย